โอ้ ตอนนี้อยู่กลางป่านะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ยิงไหมครับวันนี้ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ไปดูก่อน ถ้าน้ำไม่ขุ่นก็ได้ยิงนะครับ ไม่ได้เข้ามานานแล้วนะครับ หมายนี้ เดี๋ยวต้องไปหาดูต้นไม้ที่เคยขึ้นก่อนนะครับ วันนี้มาดูหมายเดิมนะครับ ไม่รู้ว่าปลาจะขึ้นไหม แต่ดูน้ำค่อนข้างสีจะขุ่นๆนะครับ เดี๋ยวต้องขึ้นไปดูว่า จะเห็นตัวปลาหรือเปล่านะครับ อันนี้มาหาขึ้นต้นไม้ต้นเดิมนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่า จะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ ดูไม้หักเยอะเลย โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูครับ